สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะ มาดูต้น คะน้ากัน ลงมาได้หลายวันแล้ว แต่อยู่ใน ถาดเพาะนะ ตอนนี้แดดกำลังแรงมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะ แต่ก็ลงมาหลายวันแล้วนะเพื่อนๆ ก็ต้องคอยมาลุ้นกันนะ ถ้าเขาโตอีกสักหน่อยก็จะลงกระถาง แต่ก็ต้องรอให้แตกใบ ให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อย มีสองต้นเนี้ยที่ ลงก่อนใบเริ่มใหญ่หน่อย ก็ปลูกยากเหมือนกันนะเพื่อนๆ คอยจะตายอยู่เรื่อยเลย แดดกำลังแรงเลยเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไม่ลืมกัน ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะ แล้วจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะ